แจกพิกัดร้านหมูกระทะเด็ดในดวงใจใจใจ
วันนี้
พามาที่ร้านหมูกระทะครัวบ้านในบุฟเฟ่ร้อยสามสิบเก้าบาท เขามีทั้งผักมีทั้งวุ้นเส้นมาม่าช้างน้อยมีหมดเลยนะสายเนื้อก็ต้องไม่พลาดผ้าคีริ้วอย่างเด็ดใครที่ชอบกินลูกชิ้นเขามีให้เลือกเยอะเลยนะ
สาย ใคร
ของทะเลเขาก็มีให้เลือกอีกเยอะเลยและสายหมูกระทะก็ต้องไม่พลาดหมูสามชั้นที่นี่เด็ดจริง
และ
น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกตักเอาตามความชอบเลยนะ ยังไม่หมดนะเขายังมีลาบข้าวผัดบะหมี่หยกสายส้มตำเขาก็มีให้นะของหวานขาดไม่ได้ที่นี่มีข้าวโพดคลุกเนยด้วย
สาย ของ
ที่ชอบร้านนี้อีกอย่างคือเขาจัดระเบียบไว้สะอาดสะอ้านมากและทีเด็ดอยู่ตรงนี้คือเขามีสลัดผักให้ด้วย
และ
จะคีบเท่าไหร่ก็ได้ ยังมีสเต็กที่คีบไม่อั้นอีกด้วยนะสำหรับเราเอามาโปะสลัดนี่สุดยอดเลย ยังไม่พอนะราดด้วยน้ำสเต็กฉ่ำๆแล้วก็ตามด้วยน้ำสลัดฉ่ำๆอันเนี้ยทีเด็ดของร้านนี้เลย กินหมูกระทะก็ลองใส่กระเทียมในน้ำซุปดูนะ จะช่วยให้น้ำซุปหวานขึ้นหอมขึ้นอร่อยขึ้น ใครที่ยังไม่เคยไปลองไปดูนะ อยู่ตรงถนนบุปผา ชื่อร้านครัวบ้านใน ส่วนเราวันนี้ขอตัวไปกินก่อนนะ